เอาไหม
เอาอยู่ล่ะ
ออกไปสิออกไหม
สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยเขียว เขียวสวัสดี เอฟ ซี เนี่ยนี่
สวัสดีครับ
อ่าเขียวสำลีครับมือขวามือขวา อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ ในเวลาเช็ครถครับนี่ เช็ครถ เปลี่ยน เช็คลูกปืนครับเช็คช่วงล่างผมเช็คทุกปีครับรถเอ้ยจะถอดรถที่ล่ะ นี่ครับ นี่สิมา นี่นะครับสำหรับผู้ที่หูแล้วก็ บ่เป็นหยังครับเอาสำหรับผู้ที่บ่หูเนาะ รู้เรือนะครับน็อตน็อตด้านในนี่ น็อตทั้งทั้งหลังนี่ครับน็อตน็อตแกนตัวยาวนี่ เบอร์สิบสี่ทั้งหลังนี่นะครับ เอาผู้ยิบมาสู้ของผู้นั่น นั่นละน็อตเบอร์สิบสี่บ่ตัวตัวมีตัวหนาๆนั่น นี่ตัวมีเบอร์หนานั่นอยู่ในน้ำมันนั่นตัวปลายมันโพนเออ นี่ครับน็อตตัวนี้อยู่ทางหลังข้างในนะครับนะ <laughs> มันมันขันบอกนะครับคือบางบางตัวมันเฟื่องมันหะเนาะนี่ มันมันคือบ่ชัดอะ เฟื่องมันหะมันบาดมันเสียดสีกันนี่ครับมันเฮ็ดให้หัวน็อตเฮานี่ อ่ารูปเหลี่ยมมันมันบ่ได้ครับกุญแจบ่สามารถที่จับได้เนาะ เฮาก็เลยทำการนะครับ ถอด ค่าเอาแกนค่าไปเลยนะครับ เอาแกนค่าไปเลยเฮาก็ถอดกิ๊บตัวนี้ นี่ครับกิ๊บ ถอดกิ๊บตัวนี้ออกนะครับ ถอดกิ๊บตัวนี้ออกแล้ว ขั้นการต่อไปจะจังได มันจึงสิออกมานะครับนี่ เพราะมันมีน็อตเบอร์สิบสี่บีบอยู่ข้างในอีกตัวหนึงนะครับนะ มีน็อตเบอร์สิบสี่บีบข้างในตัวหนึง การการต่อไปคือเฮา ถอดฝาครับ เอาคีม คีมนี้ไปนะครับ ครับมันต้องผีว่าจับจับอันนี้ให้เนี่ย จับกล่องเนี่ยเออเดี๋ยวมือกล่องนะครับ ใกล้ใกล้เอาไม่ใกล้ก็ยังเห็น ค่อยๆขีบนะครับค่อยๆเขย่าออก ค่อยๆเขย่าออกนะครับนี่แหละ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะเป็นฝาตัวอัดจระบีนะครับ พอออกแล้ว เสียมันไว้ เสียมันไว้ มาเบิ่งครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบสี่ข้างในนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบสี่ข้างใน นี่ตัวนี้ ถ่ายตรงๆนี่ตีเออ เอฟ ซี เพิ่งสีดาแล้วเนาะ นี่นะครับมีน็อตเบอร์สิบสี่เฮาเสียจังไหนเฮาขัน เฮาสิขันเลยบ่วะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ก่อน เปลี่ยนลูกบอลก่อน อยู่เสียละทำเบอร์สิบสี่ เบอร์เสียละ นี่นี่โอ้สิบหกเลย เก็บไว้แล้วบ่
บ่เห็นเลยเบอร์สิบสี่ข้อยเก็บไว้
ฮะ
เบอร์สิบสี่บ่เห็นเลยข้อยบ่ได้เก็บไว้
อยู่ใช่สัน เดี๋ยวหาบอกเว็บซีนะ มีสิบเจ็ด สิบเอ็ด มันก็ยังอยู่กับสามตัว สิบหกเลยตัว
เรียนสูงมันเหมือนในบ้านสอนเครื่องแล้ว
สิบหก ตัวนั้นสิบ
ตายมัน
เก้าเบิ่งในหลังมีบ่
โอ้วันเดียวไปตีใหญ่เว้ย
สิบเอ็ด
เอามาใส่ไก่
ได้ปะ
ฮะ
สิบสามเลยนี่ เอาแกเว็บซีกูเสีย
โอ้ย
บอกเว็บซี
ใส่
เดี๋ยวเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า เดี๋ยวว่าเรื่องรถนี่บ่
สิบห้าเอ้า
นี่ว่าสั่ง
บอกเว็บซีไปใช้
แล้วตี
ใจคนสอง
อุ้ยก็ย่านแนวเลือดปานมีด ใจม่วนนี่น้อยๆนึง ไม่ค่อยตัวเลือดบ่แท้มันตาย
หาบ่เห็น
เมียคนละบาท
หาบ่เห็น
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
มันพกกูนึงพกมีดเว้ยมันก็แม่นแล้ว
คนละบาทเว้นบทอันนี้พวก บอกที่เป็นดอนเรื่องขาดขนาดไม่รู้
อืม
อือ ตัวนี้ เออ ครับได้กุญแจเว็บซีมาแล้ว บอกเว็บซีมาแล้ว ถ้าเขาสิคันเลยได้บ่ ต้องลองมันครับมันสิออกบ่ ไปจับเบิ่งไงมั้ง ต้องเบิ่งตัวในนำนะครับว่ามันตามบ่ เบิ่งตัวในนะมึง เบิ่งอย่าเพิ่งจับ เบิ่งซะก่อนมันตามบ่ ตามบ่ ฮะ อืมก็คันเลยครับ ถ้าทั้งในบ่ตามก็คันออกเลยนะครับ นี่นะครับเอาสิได้น็อตเบอร์สิบสี่ออกมา นี่ครับ เสียมันไว้ ดึงมาเลยครับ ง่าย ดึงมาเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ ดึงมาแล้วเฮ็ดจังได มาแล้วเราก็มาถอดซีลออกนะครับ อึ๊บอึ๊บมือเท่เด้ ตัวนี้ ปืนสามตัวครับนี่ ตัวนี้ปืนสามตัว ผมเห็นเป็นปืนสามตัวนี่ อ่ะวางไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งตอนถอดนะครับ สวัสดีครับ